เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณทัน เรื่องที่คุณทันเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของซอยซอยหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านของเพื่อนเขา ซึ่งตัวคุณทันเองก็เพิ่งมารู้ครับว่าคนในหมู่บ้านนั้นเนี่ยเขาไม่คิดที่จะย่างกายเข้าซอยซอยนั้นหลังพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ขอเท้าความเรื่องของคุณทันนิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง คุณทันเป็นวัยรุ่นต่างจังหวัดอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นซึ่งการใช้ชีวิตในทุกๆวันของคุณทันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีแก่นสารอะไรมากมายนัก วันๆจะอยู่เพียงแค่อู่ซ่อมรถของพี่ชายเพื่อน แล้วก็คลุกตัวอยู่ในนั้นทั้งวัน ซ่อมโน่นซ่อมนี่ในรถตัวเองทั้งวันเลย ทั้งๆที่รถมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหรอกนะครับ และส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยก็ต้องขอยกเอาไว้ก่อน เพราะว่าหลังจากที่เขาเรียนจบมัธยมสาม ตัวคุณทันเองก็ไม่คิดที่จะเรียนต่อแล้ว ทางบ้านกวดขันยังไงตัวเองก็ไม่เอาด้วย ตั้งใจจะออกมาหางานทำแต่มันก็กินเวลามาเกือบสองปีแล้ว ยังหางานทำไม่ได้เลย ส่วนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันมีอยู่ว่า ในค่ำของวันหนึ่งเนี่ย คุณทันกับเพื่อนๆก็ขับรถ แล้วก็ประลองความเร็วกันตามปกติ ซึ่งในค่ำวันนั้นครับ มันก็มีเพื่อนของเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งจะรู้จักกัน แล้วก็มาเห็นหน้าเห็นตากันเป็นครั้งแรก เพื่อนคนนั้นเขาชื่อคุณเต่า แต่ถึงจะเจอกันครั้งแรกในวันนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้ามาเจอกันบ่อยๆคุณทันกับคุณเต่าก็เลยเริ่มสนิทกัน จนกระทั่งครั้งหนึ่งครับ ที่พวกคุณทันแข่งรถกันจนเสร็จ แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน ด้วยความที่เวลาตอนนั้นเนี่ยมันเที่ยงคืนกว่าแล้ว ตัวเองเลยอาสาเพื่อนๆในกลุ่มขับรถไปส่งคุณเต่าที่บ้านก่อน ในคืนนั้นคือขับรถไปคนละคันนะครับ แต่ว่าขับไปด้วยกัน ซึ่งบ้านคุณเต่ากับบ้านคุณทันก็ที่จะสามารถขับรถไปทางเดียวกันได้ แค่บ้านคุณเต่าอยู่คนละหมู่บ้านกับคุณทันเพียงเท่านั้น ในคืนวันที่คุณทันขับรถไปส่งเพื่อนที่บ้านก่อนที่จะถึงบ้านเพื่อนมันก็จะผ่านซอยเล็กๆ ซอยย่อยๆรายทางมาเรื่อยๆ ซึ่งถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมืด แถมไฟริมทางบางเสามันก็ยังไม่ติดอีก ถนนของหมู่บ้านคุณเต่าครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่ามันไม่เหมือนหมู่บ้านในเมืองกรุง หรือว่าไม่เหมือนหมู่บ้านในตัวเมืองครับที่มันจะเป็นปากซอยหมู่บ้านแล้วก็มีบ้านย่อยๆเป็นซอยๆ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายกับถนนชนบท คล้ายกับถนนชุมชนและที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อหมู่บ้านนะครับ มันจะเรียกเป็นหมู่ แล้วก็เป็นชื่อตำแหน่งหมู่บ้านแทน หากคุณผู้ฟังท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะพอเข้าใจ แต่หากคุณผู้ฟังท่านใดไม่คุ้นเคยกับต่างจังหวัด ผมอยากจะบอกว่ามันก็คือถนนเส้นเล็กๆ คล้ายกับทางขนส่งชุมชนในตำบลตำบลนั้นนั่นแหละ คุณทันกับคุณเต่าเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วต่ำ เพราะว่าในช่วงนั้นมันคือในช่วงของเขตหมู่บ้าน แถมมันยังดึกมากแล้วด้วย มันมองไม่ค่อยเห็นทางครับทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยขับรถเทียบคู่กันไปเรื่อยๆจนผ่านซอยซอยหนึ่ง ในจังหวะที่ผ่านซอยนั้น ตาทางด้านซ้ายของตัวเองมันดันเห็นอะไรแปลกๆที่อยู่ในซอยซอยนั้น ด้วยสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ มันสั่งให้คุณทันมองสิ่งผิดปกติในซอยซอยนั้นทันที และภาพที่เห็นในซอยนั้นเพียงแค่ไม่กี่วินาทีหลังจากเอี้ยวคอไปดูภาพนั้นมันคือร่างของคนคนหนึ่งที่เห็นไม่ค่อยชัดซึ่งคนที่เห็นเนี่ยเขายืนอยู่กลางซอยเลยแถมยังยืนก้มหน้าก้มตาด้วย พอคุณเต่าเห็นคุณทันเอี้ยวคอไปมองในซอยซอยนั้นเพื่อนเขาเลยถามครับว่ามีอะไรหรือเปล่า ตัวเองในตอนนั้นก็เลยบอกเพื่อนไปครับว่าในซอยเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นคนแปลกๆคนคนนั้นเขายืนก้มหน้าก้มตาอยู่กลางซอย ซึ่งพอพูดแบบนั้นแล้วเพื่อนเขาก็พูดกลับมาบอกให้เร่งความเร็วรถกันหน่อยเถอะและคุณเต่าก็บิดรถนำไป และพอขับมาถึงบ้านเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกขอบอกขอบใจที่มาส่งถามคุณทันกลับมาว่าจำทางกลับบ้านได้ใช่ไหมวิ่งตามถนนเส้นหลักเข้าหมู่บ้านอย่างเดียวก็พอซึ่งตัวเองในตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจครับว่าทำไมเพื่อนมันพูดแปลกๆย้ำนักย้ำหนาว่าจำทางได้ใช่ไหมคือมันแค่วิ่งตามถนนเส้นหลักแค่นั้นก็พอไม่ใช่หรอด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยมันดึกมากแล้วและตัวเองก็เริ่มง่วงแล้วด้วยคุณทันเองก็ได้แต่เพียงพยักหน้าตอบรับความเป็นห่วงของเพื่อนไปแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยบ้านเพื่อนทันที ซึ่งมันก็แปลกมากครับพอขับรถออกมาจากถนนหลักและผ่านซอยเมื่อกี้ซอยที่เห็นคนยืนก้มหน้าก้มตาอยู่นั่นแหละและไอ้ขากลับที่ขับรถผ่านซอยนั้นคนคนนั้นเขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิมแถมยังยืนท่าเดิมด้วยตัวเองในตอนนั้นก็แอบคิดในใจนะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือผีหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าในตอนนั้นตัวเองก็จำฝังหัวว่าผีมันไม่มีจริงและที่คิดแบบนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าความห้าวของวัยรุ่นด้วยจนกระทั่งคุณเต่าเล่าเรื่องแปลกๆของซอยซอยนั้นให้ฟังในบ่ายวันหนึ่ง ในบ่ายวันนั้นขณะที่คุณทันกับเพื่อนซ่อมรถกันอยู่ที่อู่พอดีในวงสนทนาเนี่ยคุยกันเรื่องซอยลัดหรือว่าทางลัดอะไรกันสักอย่างเนี่ยแหละคุณเต่าเขาก็เลยถามขึ้นมาว่าวันนั้นที่ขับรถมาส่งเนี่ยคุณทันกลับถึงบ้านกี่โมงในตอนนั้นคุณทันก็เลยมีโอกาสเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เจอให้กับเพื่อนๆฟังด้วยว่าขากลับตัวเองเห็นคนคนนั้นยืนก้มหน้าก้มตาอยู่แบบเดิมยืนแบบไม่กระดุกกระดิกเลยด้วยอยู่ที่ซอยซอยนั้นซอยตันก่อนที่จะถึงซอยบ้านของคุณเต่า คุณเต่าเขาก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าปกติแล้วคนที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยจะไม่ไปยุ่งกับซอยซอยนั้นหลังพระอาทิตย์ตกดิน พอตัวเองได้ยินแบบนั้นถึงกับงงกับสิ่งที่เพื่อนพูดมากเลยถามเพื่อนกลับไปว่าทำไมเป็นเพราะอะไรคุณเต่าเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าในซอยซอยนั้นเนี่ยมันคือซอยโรงหมูเก่าซึ่งที่นั่นเนี่ยมันเคยมีประวัติคนงานคลั่งเอาของแหลมไล่จิ้มคนงานด้วยกันมาก่อนในวันนั้นคุณเต่าพูดได้เพียงเท่านี้บทสนทนาทั้งหมดมันก็หยุดลงเพราะว่าที่หน้าอู่มีรถชนกันพอดีเรื่องที่คุณเต่าเล่าให้ฟังเนี่ยมันเลยขาดตอนในวันนั้นตัวคุณทันจึงรู้เพียงแค่หัวข้อของประวัติซอยซอยนั้นเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่ง ในคืนวันนั้นครับมันน่าจะประมาณสี่ทุ่มได้คุณทันโทรไปหาคุณเต่าบอกเพื่อนไปว่าจะแวะเข้าไปเอาท่อรถที่บ้านหน่อย ซึ่งในตอนที่คุณทันขับรถไปบ้านคุณเต่าเนี่ยคุณทันเองก็ขับรถตามถนนเส้นหลักในซอยหมู่บ้านเส้นเดียวกันกับที่เคยมาเมื่อครั้งที่แล้วเลยแต่พอขับไปได้สักระยะหนึ่งด้วยความที่ถนนมันมืดมากบวกกับซอยแถวนั้นเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันหมดตัวเองจึงตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเข้าซอยซอยที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นซอยบ้านเพื่อน แต่พอขับเข้าไปในซอยเพียงแค่กลางซอยเท่านั้นคุณทันก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองเข้าผิดซอยแล้วตอนนั้นก็เลยตั้งใจจะหันหัวรถกลับเพื่อที่จะขับย้อนกลับออกซอยไป แต่ในจังหวะที่ตัวเองหันหัวรถกลับคุณทันดันเห็นผู้ชายปริศนายืนก้มหน้าก้มตาใต้แสงไฟอยู่ที่กลางซอย ตอนที่เห็นผู้ชายคนนี้ตัวเองรู้ได้ในทันทีว่าผู้ชายคนนี้คือคนคนเดียวกันกับที่เห็นเมื่อครั้งก่อนตอนที่เห็นเนี่ยตัวเองก็หยุดรถแล้วก็ชะงักอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งร่างกายของคุณทันเริ่มเหงื่อออกสมองมันครุ่นคิดต่อว่าจะเอายังไงดีจะขับรถขับฝ่าออกไปเลยดีไหมเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันคือซอยตันที่เป็นป่าละเมาะมันไม่มีเส้นทางสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ แต่ในวินาทีที่คุณทันกำลังคิดอยู่ผู้ชายตรงหน้าเขาก็ค่อยๆก้าวเท้าเดินมาหาเดินเอียงไปทางซ้ายทีเดินเอียงไปทางขวาทีคือสภาพเขาคล้ายกับคนเมาและยิ่งไปกว่านั้นก็คือยิ่งเขาเดินเข้ามาใกล้รายละเอียดต่างๆในร่างกายของเขามันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นสภาพของผู้ชายคนนั้นที่คุณทันเห็นในตอนนี้ที่คอของเขามีแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ที่มีของเหลวสีแดงเข้มข้นไหลออกมา เขาเดินก้มหน้าก้มตาและก็พยายามเอียงคอจ้องมองมาทางคุณทันสภาพของผู้ชายคนนั้นมันดูแย่มากท้ายที่สุดไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ผู้ชายตรงหน้าคนนั้นเขาก็เอื้อมมือไปหยิบของบางอย่างในกางเกงและของสิ่งนั้นมันก็คือของแหลมที่มันมีคราบของเหลวสีแดงเลอะอยู่เต็มไปหมด ในตอนนั้นคุณทันตัดสินใจเอาตัวรอดในทันทีตัวเองดึงกุญแจรถออกแล้วก็รีบวิ่งเข้าป่าละเมาะท้ายซอยอย่างไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนที่วิ่งตอนนั้นเนี่ยคือวิ่งสุดชีวิตเลยป่าละเมาะมันจะมีทางเดินเล็กๆคุณทันก็วิ่งตามทางเดินนั่นแหละจำได้ดีครับว่าในจังหวะที่ตัวเองร้องตะโกนแล้วก็วิ่งด้วยความตกใจคุณทันได้ยินเหมือนเสียงฝีเท้าคนวิ่งไล่ตามมาด้วย และในตอนที่วิ่งเนี่ยตัวเองก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองด้านหลังเลยท้ายที่สุดคุณทันก็วิ่งเลาะตามแนวป่าจนเห็นรั้วบ้านของคนด้วยความกลัวแล้วก็ความตกใจในตอนนั้นตัวเองก็เลยถือวิสาสะปีนข้ามรั้วเข้าบ้านชาวบ้านหลังนั้นเลยกะว่าเจอคนในบ้านเนี่ยค่อยหาทางเคลียร์เอา และมันก็เหมือนการหนีเสือปะจระเข้ครับคุณทันกระโดดข้ามรั้วบ้านชาวบ้านเขามาพอลงมาถึงพื้นเนี่ยก็โดนหมาของเจ้าของบ้านกัดอีกต่างหากและพอเจ้าของบ้านเขาออกมาเขาก็จะแจ้งตำรวจอย่างเดียวเลยท้ายที่สุดเหมือนกับตัวเองยังพอมีบุญอยู่บ้างเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาดันรู้จักกับแม่คุณเต่า คุณเต่าก็เลยเรียกแม่เขามาเคลียร์ให้จนเจ้าของบ้านเขาไม่เอาเรื่องด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยตัวเองกลัวกับสิ่งที่เจอมากๆมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในซอยนั้นก็เลยทิ้งเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละและในตอนเช้าเนี่ยก็ขอให้เพื่อนไปเอารถเป็นเพื่อนแทนบอกตรงๆครับว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวจนมือสั่นไปหมดขาสั่นด้วยนะครับเพราะว่าโดนหมากัดจนจมเขี้ยวเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับคุณเต่าก็ขับรถพาเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์ในซอยนั้นซึ่งในตอนที่เข้าไปตอนเช้าเนี่ยซอยมันยังดูวังเวงมากๆเลยยิ่งไปกว่านั้นก็คือทั้งซอยไม่มีบ้านคนเลยด้วยท้ายซอยเป็นโรงหมูเก่าๆที่หน้าประตูโรงหมูเนี่ยมันมีหมายศาลแปะเอาไว้หลายใบแถมที่ด้านล่างของประตูเนี่ยมันยังมีเครื่องเซ่นวางเต็มไปหมดทั้งเหล้าขาวทั้งจุสดคือมันมีแต่ของที่ดูคาวๆทั้งนั้นเลยเป็นทั้งพร่าเป็นทั้งยำที่มันแห้งสนิทอยู่ในกระทงหลายกระทงและหลังจากที่เอารถออกมาจากซอยนั้นได้เนี่ยคุณเต่าก็เล่าให้ฟังว่า ในซอยนี้เนี่ยมันมีคนเจอดีหลายคนแล้วไม่ใช่เพียงแค่ทันหรอกบางคนเนี่ยเขาเจอผีนั่งกินเครื่องเซ่นอยู่ท้ายซอยบ้างบางคนก็เจอผีผู้ชายคนนั้นเอาของแหลมปลิดชีวิตตัวเองให้ดูบ้างคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับซอยซอยนั้นเท่าไหร่นัก เว้นแต่คนที่เขาชอบเรื่องพวกนี้จริงๆเขาเข้าไปเซ่นไหว้แล้วก็บนขอหวยกันเขาว่ากันว่าผีมันแรงมันเลยช่วยได้แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะไปกันตอนกลางวันไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืนหรอก และพอคุณทันรู้แบบนั้นแล้วตัวเองก็เข็ดเลยหลังจากที่กลับมาจากบ้านเพื่อนในวันนั้นเนี่ยคุณทันก็จำซอยบ้านเพื่อนได้แม่นเลยแล้วก็ไม่เคยเลี้ยวเข้าซอยผิดอีกเลยด้วยในตอนนั้นตัวเองจำได้ว่าน่าจะปีกว่าๆได้มั้งหลังจากนั้นเนี่ยซอยนั้นมันก็ถูกปิดตายไม่ใช่เพราะว่าคนโดนผีหลอกนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าที่ดินในซอยนั้นเนี่ยถูกธนาคารยึดไปหมดแล้วทางเข้าซอยนั้นก็เลยโดนเหมาปิดรั้วลวดหนามไปด้วยคุณทันเองก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยซอยนั้นมันมีคนเจอเรื่องราวแบบนี้อีกหรือเปล่า เขาว่ากันว่าถ้าผีดีเนี่ยบางทีก็คุยกันรู้เรื่องนะครับคุณผู้ฟังแต่ถ้าผีไม่ดีหรือว่าผีสติไม่ดีเนี่ยผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราจะเคลียร์กันยังไงเห็นเขาว่ากันว่าก่อนหน้านั้นที่โรงหมูแห่งนั้นมันมีประวัติคนที่ก่อเรื่องขึ้นคือคนสติไม่ดีแล้วก็คนคลั่งครับคนนั้นเขาเคยเป็นพนักงานของที่นั่นแล้ววันดีคืนดีเนี่ยเขาเกิดคลั่งอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เอาของแหลมที่ใช้ในการทำกับข้าวเนี่ยไล่จิ้มเพื่อนๆในที่ทำงานซึ่งหลังจากนั้นเรื่องราวมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้แต่เพียงแค่ว่าโรงหมูแห่งนั้นเนี่ยโดนปิดไป แล้วคุณทันเขายังบอกอีกนะครับว่าที่หน้าประตูโรงหมูเนี่ยมันมีแต่หมายศาลแปะเต็มไปหมดเลยแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือที่พื้นด้านหน้าครับเห็นเขาว่ากันว่ามีคนที่เขาชอบเลขเด็ดเนี่ยมาขอหวยมาวางเครื่องเซ่นผมว่าตรงจุดนี้แหละคือจุดสำคัญที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังดวงวิญญาณที่ไม่ดีเนี่ยหรือดวงวิญญาณที่เขาเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่าเขาชอบเรื่องพวกนี้มากๆพวกของเซ่นเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ทั้งหลาย เขาจะยึดเอาจุดๆนั้นนั่นแหละที่มีคนบูชาเขาเอาเป็นสถานที่สิงสถิตและวิญญาณพวกนี้เนี่ยเขาหวงที่หวงถิ่นอย่าบอกใครเลยมันอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะครับที่ทำไมใครเข้ามาในซอยนี้แล้วยังไงก็เจอหรือส่วนมากจะเจอต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าดวงวิญญาณเขาหวงสถานที่ของเขาที่ที่เขาเคยได้รับการบูชาซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าคนที่มาขอหวยกับสิ่งพวกนี้เนี่ยเขาถูกหวยบ้างหรือเปล่าและถึงจะถูกผมคิดว่ามันต้องแลกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือจากเครื่องเซ่นอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ฟังเรื่องดวงวิญญาณที่เขาจากไปโดยการปลิดชีวิตตัวเองหรือว่าจากไปโดยผิดธรรมชาติแบบนี้เนี่ยผมเห็นมันนับต่อนับแล้วก็หลายเรื่องราวมากๆคือเขาจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานที่แห่งนั้นจนกว่าเขาจะหมดกรรมซึ่งดวงวิญญาณดวงนี้หากหมดกรรมไปแล้วผมคิดว่าเขาคงจะไม่ได้ไปดีหรอกความคิดเห็นส่วนตัวนะการที่เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบนั้นหวงที่หวงถิ่นแล้วก็ไล่ทำร้ายคนแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะไม่ได้ไปไหนไกลนอกจากจะเดินลงต่ำไปเรื่อยๆไปชดใช้กับสิ่งที่เขาเคยได้ก่อไว้เท่านั้นเอง และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณธันว์ ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ผมคิดว่าเขาหวงที่นะเขาหวงการเซ่นไหว้หวงการบูชาของเขานั่นแหละดวงจิตของเขาคงมืดบอดจนถึงขั้นไล่ทำร้ายคนเลยคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนคุณผู้ฟังครับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนของเราตอนนี้มีทั้งแฟนเพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มที่เราลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างและคุณผู้ฟังเองก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และก็กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอนี้ของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน และสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ